สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ เจอเจอกันครับเปิ้ล Chanall ครับ วันนี้เรามาติดตามการเส้นทางการเดินทางครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ผมไม่ได้มาใส่ทรายไว้นะครับ ก็มาใส่ตอนเช้านะครับ ฝนตกครับโดนพายุ เขตขอนแก่นโคราช ชัยภูมินะครับ รับพายุไปเต็มๆเลยนะครับตอนนี้ ข้างหน้าเราก็มืด ฟ้ามืดมัวไปหมดครับฟ้าครึ้มนะครับวันนี้ อากาศปิด แต่สำหรับคนที่ทำนาข้าวก็ ช่วงปลายเดือนต้นเดือนมานะครับแล้งนะครับ เพิ่งจะมีน้ำก็ พอดีข้าวก็ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็พุ่งขึ้นแล้วครับตอนนี้ กำลังเขียวนะครับ ฝนฟ้าอากาศมาแล้วครับใกล้จะออกพรรษา ช่วงนี้ก็กลางเดือนเก้านะครับ วันนี้เป็นวันหวยออกนะครับวันนี้เป็นวันหวยออก ขอให้ สมาชิกเราทุกๆท่านนะครับ ใครที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามก็ขอให้ โชคโชคมันมันนะให้ลำลำรวยๆครับ วันนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ใครที่ติดตาม ช่องผมแล้วก็ ถ้าได้ดูวันนี้ ไวๆนะครับ ผม จะให้นะครับ เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าฝันครับเมื่อคืนนี้ เผื่อจะโชคดีครับ ใครที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามผมนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะบอกนะครับ ซื้อทันหรือเปล่าน่าจะทันอยู่นะครับตอนนี้ วันนี้เดี๋ยวผมจะอัปโหลดลงเลยครับจะทำคลิป อ่า เอาแค่ ให้ได้แปดนาทีนะครับเนาะ แล้วผมจะตัดคลิปลงไปเลยนะครับ แล้วค่อยจะถ่ายทำเป็นคลิปหน้า ยาวๆกันไปนะครับเนาะ ติดตามกันเส้นทางการเดินทางนะครับ ตอนนี้มุ่งหน้าไปแก้งคอนะครับ ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนหน้างานนะครับเพราะว่า งานออกเยอะนะครับ ก็น่าจะวิ่ง ไปก่อนเรื่อยๆนะครับ แวงน้อยสิบกิโลชัยภูมิหกสิบหกกิโลเราไปแวงน้อยครับ ฝันครับเมื่อคืนนี้จะมาเล่าเรื่องฝันให้ฟัง ฝันว่า ลูกเท่าแก่เก่าผมนะครับ ลูกชายเท่าแก่เก่า ที่เคยไปขับรถมันนะครับ ผมสนิทกับเขาครับชอบเล่นชอบ อ่าคุยกับเด็กเนาะครับเนาะเมื่อคืนฝันครับ ฝันเห็นน้องเขา เด็กผู้ชายนะครับ แกก็นั่งแก้ผ้าหมดแหละ แกก็นั่งเล่น แล้วแกบอกหวยผมครับ เขาบอกว่างวดนี้ให้งวดสุดท้ายแล้วนะมันมันท้ายอ่า งวดสุดท้ายแล้วแล้วเขาบอกว่าวันสุดท้ายแล้วนะ อ่าที่เขาจะให้ ที่หวยจะออก หวยจะออกเป็นวันสุดท้ายแล้วนะเขาบอกวันนี้ เอาเพราะว่าตื่นเช้ามาก็เป็นวันที่สิบหกครับ น้องเขาให้ผมมาฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะ จะฝันแม่นไหมแล้วก็ตีเอาครับเด็กบอกนะครับเด็กผู้ชายนะครับ ผมไปล้างรถแล้วเด็กมันเลยชี้มาหาผมแล้วเขาบอกว่า มันจะออกแล้วนะใกล้จะออกแล้วงวดสุดท้าย วันสุดท้ายแล้วนะ จะหวยจะออกเขาบอกงี้ เขาบอกผมว่า บอกเป็นตัวเลยครับ คงจะไม่เคลื่อนเนาะ เอาให้มา ศูนย์ เก้าหนึ่ง ไปกลับกันเองนะครับ นะเขาให้มาอย่างนี้เลย แล้วเขาก็บอกให้งวด มันจะออกแล้ว อ่าวันสุดท้ายแล้วเขาบอกอย่างนี้ ผมก็เลย พอบอกเสร็จ พักนึงผมก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา ผมก็มาจดไว้เลยผมกลัวผมลืม ผมจดไว้ ก็สำหรับ คนที่ติดตามนะครับที่ว่า ทุกคลิปนะครับ ที่ผม ลงไปนะครับ ก็ขอให้โชคโชคดีมีชัยเหมือนกันนะครับ ขอให้เป็นวันนี้เป็นเป็นวันแห่งโชคแห่งหมาน แห่งให้เป็นวันที่โชคดีไปพร้อมๆกันครับเราวันนี้ ในถ้ำบรรยากาศที่ อากาศมืดมัวฝนจะตกนะครับ วันผมปวดท้องครับ กระเพาะขึ้นครับ เป็นกระเพาะขึ้นกระเพาะผมเป็นกระเพาะอักเสบนะครับก็รักษาตัว ดูแลตัวเองอยู่พอดีไปกินของดองครับผิดครับ กินผิดครับ ก็เลยปวดขึ้นมาอีกเมื่อวานนี้ก็เลยไปจอดนอนที่ปั๊มปตท.อยู่ที่เมืองพลนะครับ ก็เลยฝันครับผมไม่ได้ฝันมานานแล้วครับนี่นอนเมื่อคืนนี้ฝันครับ ฝันว่าเจ้าเด็กน้อยนี่แหละครับมาบอก ก็เลย ให้ข่าวดีเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ให้ไป ให้ไป ซื้อด้วยกันนะครับนะให้ไป เผื่อจะโชคจะหมานเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนี้ลงเลยนะครับผมจะตัดลงเลยเดี๋ยวมันจะไปหาซื้อกันไม่ทันนะครับเดี๋ยวรัฐลงตอรี่จะบอกว่าจะของรัฐมันจะหาซื้อไม่ได้นะครับมันตรงกันอยู่หลายเจ้านะครับ ไอ้ที่ผมฝันเนี่ยครับ แต่ทีนี้ว่า เราจะหาซื้อช่องทางไหนได้นะครับเนาะ ที่จริงผมว่าจะไม่บอกตัวเลขนะแต่มันไม่ใช่ไลฟ์สดเนาะคงไม่เป็นไรเนาะครับเนาะอ่าถ้ายังไงก็คอมเมนต์มานะครับทักทายมาคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ อยากให้ผม แต่ตอนนี้ผมวิ่งเส้นนี้อยู่ครับเดี๋ยวอีกถ้า พระยืนออกผมก็จะได้ไป ติดตามเส้นทางเส้นทางนู้นนะครับว่าจะเป็นยังไงมันจะได้แปลกหูแปลกตากันไปเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมถึง ใกล้จะถึงแล้วครับเนี่ยอีกหกกิโลนะครับจะถึงแวงน้อยเนาะ ก็คงจะตัดให้เพื่อนๆพี่ๆได้ ชมกันก่อนนะแล้วก็ไปฟังคลิปผมใครที่เข้ามาดู และเข้ามาดูเข้ามากดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เลยครับเข้ามาคอมเมนต์ เราไปดูกัน เรามาลุ้นกันครับผมเผื่อมีดวงที่สมพงษ์กันนะครับดวงที่เราจะ ไปด้วยกันนะครับ เผื่อจะถูก รางวัลกับเขานะครับเนาะ สำหรับ เพื่อนๆที่มาติดตามนะครับ ส่วนคลิปผมนะครับ ที่หยุดไปห่างหายกันไปนานนะครับก็ ขอโทษขออภัยครับชาว เอฟ ซี นะครับที่รอดูว่าผมจะไปถ่ายทำอะไรให้ผมจะ ทำให้ดูทุกๆคลิปนะครับแต่ก่อนผมโอ้โทรศัพท์ผมพังนะครับก็เลย กู้ กู้ช่องคืนไม่ได้ครับผมจำไม่ได้ นานครับกว่าจะกู้คืนมาได้นะครับต้องให้ให้ลูกสาวนะครับเอาไปเข้าอ่าอยู่ในคอมนะ ให้แกไปทำให้ ก็เลยกู้คืนมาได้นะครับพอกู้คืนมาเสร็จก็โอ้ผมดีใจมากเลยครับ ผมก็มาเปิดช่องได้ไม่กี่วันเนี่ยครับ นะก็มีคนติดตามเพิ่มแล้วครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับเพื่อนเพื่อนชาว เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผมนะครับ ผมจะไป คนติดตามเยอะที่ในช่องอ่า อีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องเล่นกันทั่วไปนะครับที่คนชอบเล่นกันอยู่นะผมก็ไปเล่นสตอรี่ตัวนั้นอยู่นะครับคนก็ติดตามเยอะนะครับ ติดตามเยอะ ก็ขอให้ ช่อง YouTube ของผม มีคนติดตามเยอะๆนะครับ เพื่อที่ จะได้ หนึ่งพัน คนติดตามก็จะได้ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู นะครับ จะได้ ไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมถนนหนทางไปด้วยกันนะครับ จะลงให้เพื่อนๆได้ชม เป็นระยะระยะนะครับเนาะ ในช่วงการระยะการติดตามเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะได้ไปขับรถเกี่ยวข้าวเนาะ ก็จะไปลงคลิปรถเกี่ยวข้าวให้ดูปีนี้คงจะไม่ได้วิ่งอ้อยนะครับ แต่ก็ถ้ามีเวลานะครับถ้ามีเวลา ผมก็อาจจะจะได้ไปถ่ายรถอ้อยรถตัดอ้อยให้นะครับคลิปผมมาดังคลิปผมมีคนติดตามเยอะ ก็เพราะว่าผมไปวิ่งอ้อยรถตัดนะครับเนาะที่ผมถ่ายคลิปรถอ้อยให้ดูให้ก็คนยอดคนติดตามเยอะครับ ถ้ารวมๆแล้วก็หลายแสนอยู่นะครับ นะ น่าจะแสนแสนกว่าสองแสนแหละครับถ้ารวมๆนะครับที่คนเข้าไปดูนะครับแต่คนติดตามผมเพิ่งจะห้าร้อยกว่านะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมด้วยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ที่ผมจะได้ ถ่าย ชีวิตบ้านๆชีวิต คนขับรถให้ได้ดูกันนะครับเป็นระยะระยะนะครับเนาะนี่ครับวิถีชีวิต คนขับรถแต่ละวันละวันจะทำยังไง ผมก็จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน ถึงแล้วครับ จะถึงตลาดแล้วฝนกำลังตกครับตกแรงแล้วครับเริ่มแรงหนาเม็ดขึ้นแล้วครับ ครับคลิปนี้ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเปิ้ล Chanall สวัสดีครับแล้วก็ ฝากไว้ด้วยครับนะฟังคลิปให้จบดูคลิปให้จบนะครับแล้วเราก็จะโชคดีเหมือนกันครับผมสวัสดีครับ bye bye เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ